สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สายตรงจากศาลมุกดาหารทนายรัชพลต่อตรงถึงทนายตั้มนัดพร้อมสอบคำให้การสอบพยาน 22 พฤศจิกายน 9 นาฬิกา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เกือบ 3 เดือนถัดมานะครับบอกว่าสำนวนหนาปึกแถมมีคดีร่นจากโควิดประดังเข้ามา 3 เดือนดีแล้วค่ะถัดมานะครับบอกว่า อย่าออกฤทธิ์ออกเดชอีกแล้วกันถัดมานะครับบอกว่า ป้าคะทำไมลุงโดนประกัน 500,000 ป้า 180,000 คะ ไหนท่านอัยการบอกไม่หนักหรือเขาแจ้งคดีเพิ่มอะไรยังไงคะ ถัดมานะครับบอกว่าของยายแตนนี่น่ะไม่ค่อยเข้าใจปกติมันควรจะอยู่ที่ 50,000 แต่ มันมีวรรคหนึ่งที่ว่าหากเป็นการทำเพื่ออำพรางคดีจะมีโทษบททวิถัดมานะครับบอกว่าป้าถูกข้อหาทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตายด้วยถัดมานะครับบอกว่า ไหนท่านอัยการบอกมีแค่ข้อหาเดียวแบบนี้หลอกกันไหมอะถัดมานะครับบอกว่า เห็นทนายสก.บอกว่าลุงพลต้องประกันตัว 500,000 ป้าแตน 180,000 จริงหรอคะ ป้ายานข้อหาหนักด้วยเขาบอกถัดมานะครับบอกว่ารอทนายรัชพลแถลงก่อนดีกว่าครับเรื่องเงินประกันตัวถัดมานะครับบอกว่าพอดีฟังช่อง YouTube นายประกันโทรบอกมา ว่าลุงเจอข้อหาหนักแบบนี้น่ะป้าเจอแบบนี้ทุกคนก็ตกใจกันหมดก็ได้ฟังแค่นี้ล่ะก็ใจหายเหมือนกันแหละถัดมานะครับบอกว่า ในส่วนประกันตัวยายแตนทนายตั้มให้ความมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะไม่มีพฤติกรรมใดที่จะทำให้จะถูกปฏิเสธขอประกันตัวทำใจเบาๆนะคะอย่าโกรธเคืองใครเลยเขาก็มีสิทธิ์ ไปนะเราก็สู้ไปนะคะถัดมานะครับบอกว่าของลุงพล ก็ไม่ผิดคาดแต่ของป้าแตนนี่สิทำไมเยอะจังความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ได้ประกันตัวแล้วยายแตนกระซิบข้างหูชัยพลเข็ดแล้วจ้าจะไม่บ้องหูที่รักต่อหน้าคนอื่นอีกแล้วจ้าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสองคนนี้จะแอบบ้องหูกันในที่ลับฮ่าฮ่า ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่าขอถามป้ายานหน่อยครับทำไมคดีที่ตาพลฟ้องนายคนหนึ่งที่หัวล้านคดีไม่คืบหน้าสักทีแต่คดีที่ตาพลโดนมันใช้เงินประกันเป็นว่าเล่นไม่รู้กี่คดีเมื่อเห็นว่าตาคนนี้จะฟ้องเรียกค่าเสียหายกับตาพลยายแตนอีกงงครับถัดมานะครับบอกว่าคดีถูกเลื่อนไต่สวนเพราะติดโควิดค่ะดูเหมือนจะเลื่อนไปเดือนตุลาคมแต่ ป้าน่ะจำวันไม่ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวของข่าวนะครับ อัยการฟ้องแล้วลุงพล จำเลยที่1ป้าแตนจำเลยที่2คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ล่าสุดอัยการจังหวัดมุกดาหารสั่งฟ้องแล้วโดยมีลุงพลเป็นจำเลยที่1โดน3ข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนาและป้าแตนภรรยาจำเลยที่2ถูกแจ้ง1ข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 กันยายนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลศิริสาครทนายความเดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิภาหรือลุงพลภายหลังป้าแตนถูกแจ้งข้อหาร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามปวิอาญามาตรา 150 เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาโดยบรรดายูทูบเบอร์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลและป้าแตน ตามมาให้กำลังใจเช่นเดิมด้านทนายรัชพลศิริสาครทนายความเผยว่าขั้นตอนวันนี้ได้พาป้าแตนเข้าพบอัยการจังหวัดซึ่งต่อจากนี้ยังไม่ทราบว่าอัยการจังหวัดจะยื่นฟ้องพร้อมส่งตัวป้าแตนในวันนี้เลยหรือไม่ซึ่ง จะต่อสู้คดีถึงที่สุดเพราะเชื่อว่าลุงพลและป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์และบอกป้าแตนให้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวมา 50,000 บาทหากได้ประกันตัว ด้านนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนบอกว่าก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ ตัวเองพร้อมที่จะสู้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สำหรับวันนี้เตรียมหลักทรัพย์มา 50,000 บาทโดยมีหลายคนมาให้กำลังใจรวมถึงคุณแม่คือนางสมควรหลับโพก็มาให้กำลังใจด้วย ด้านพันตำรวจโท นิเวศเด่นนินนาถอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว จะมีการ สั่งฟ้องลุงพลและป้าแตนเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ในวันนี้เลยโดยนำส่ง ผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยังศาลจังหวัดมุกดาหารมีลุงพลป้าแตนจำเลยที่ 1 ถูกแจ้ง 3 ข้อหา 1. พรากผู้เยาว์ 2. ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยเด็กจนถึงแก่ความตายและ 3. ดัดแปลงสภาพศพขณะที่ป้าแตนจำเลยที่ 2 ถูกแจ้งข้อหาเดียวร่วมดัดแปลงสภาพศพในส่วนของลุงพลมีหลักฐานเชื่อมโยงถึง จึงแจ้งข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนาซึ่งทางอัยการมีหลักฐานพร้อมสืบส่วนหลักฐานที่เชื่อมโยงป้าแตน จนมีการแจ้งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพมาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายรัชพลสิริสาครได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 14:43 น.ลุงพลป้าแตนได้ประกันตัวแล้วรอทำเอกสาร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความยินดีนะครับและแสดงความคิดเห็นดังนี้คนแรกบอกว่าขอบคุณมากค่ะลุ้นจนเครียดถัดมานะครับบอกว่า เห็นข่าวพ่อแม่ลูกหายแล้วร้องไห้ ยอมรับว่าสะเทือนใจแต่ย้อนไปอีกข่าวลูกหายไป แต่พ่อแม่ทำหน้ากังวลทำให้เกิดความสงสัยให้แก่ผู้คนบอกตรงๆไม่มีความสงสารเห็นใจพ่อแม่ของเด็กเลยผิดกับข่าวใหม่นี้สงสารพ่อแม่ของเด็กมากเลยทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าลูกเป็นหรือตายแต่ความรู้สึกมันได้ตามวิสัย หัวอกพ่อแม่อันนี้น่ะความเห็นส่วนตัวอย่าด่าค่อยเด้อ คนถัดมานะครับบอกว่า เขาจะเอาเงินถัดมานะครับบอกว่า เต็มที่เลยนะคะขอให้บุญรักษาคุ้มครองให้ชนะคนชั่วที่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นขอให้พวกฝ่ายตรงข้ามแพ้ภัยตัวเองสาธุถัดมานะครับบอกว่าได้ยินว่าฝ่ายค้านมาค้านด้วยใช่ไหมครับถัดมานะครับบอกว่า แท็กทีมทนายสุดยอด3คนดีใจค่ะถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยค่ะทนายเก่งถัดมานะครับบอกว่า วันๆหาแต่เรื่องถัดมานะครับบอกว่าขอชื่นชม ทีมทนายค่ะสุดยอดเก่งทุกท่านเลยดีใจแทนลุงกับป้าที่มีผู้มีความรู้ความสามารถคอยให้ความช่วยเหลือไม่งั้นคงจะแย่แน่เลยขอให้ทีมทนายทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะคุณทนายและทีมทนายทุกท่านค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณท่านทนายมากๆนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า มั่นใจทีมทนายตั้มทุกท่านค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนเคยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ดูคลิปที่ทนายรัชพลพายายแตนไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่มีการไลฟ์ผ่านช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ มีอยู่ตอนหนึ่งที่อีชั้นไม่ค่อยเห็นด้วย แม้จะรู้ว่าชัยพลแค่ล้อเล่น แต่จะทำให้ทนายและ FC ทนายต้องเดือดร้อนรำคาญใจอีกจนได้ กับเรื่องเงินเงินทองทองที่ชัยพลพูดทำนองว่า ครั้งหน้าที่ต้องมีการประกันตัวยายแตน ทนายต้องเตรียมเงินมาประกัน ตนไม่มีเงินแล้ว ชัยพลพูดแบบนี้จะทำให้ทนายตั้มโดนกล่าวหา เรื่องหลอกเอาเงินเข้ามูลนิธิ แต่ไม่มีช่วยจ่ายค่าประกันตัวให้ในคดีชัยพล ตามที่ FC ตั้งใจ เรื่องที่ลาเต้กล่าวหาว่าทนายตั้มไปรีดเงินชัยพล ยังไม่มีการอธิบายช่วยคลี่คลายให้ทนายตั้ม แต่พลาดพูดเล่นแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อทนายเลยจริงๆ ทนายมีหน้าที่ช่วยในด้านคดีให้ลูกความไม่มีหน้าที่ออกเงินประกันตัวให้ ถ้าเดือดร้อนจริงๆ คุยกับทนายเป็นการส่วนตัวน่าจะดีกว่าค่ะ เท่านี้ทนายก็โดนพวกมุนีลาเต้ใส่ร้ายว่าชัยพลโดนคดีเยอะ ยายแตนโดนหมายเรียกเพราะทนายเป็นเหตุ ระมัดระวังคำพูด อย่าให้ทนายต้องเดือดร้อนรำคาญใจเพิ่มเลย ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งผู้โพสต์นะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า อีชั้นติงเตือนดีๆ หวังว่า FC ชัยพลจะไม่เอาไปว่าอีชั้นด่าลูกความทนายนะคะ อย่าสักแต่ใช้คำหยาบคำแรงกันนักเลย อะไรเห็นไม่ควรเราก็น่าจะติงกันได้ ถัดมานะครับบอกว่า อ่านตามเพจข่าวก็ว่าทนายแหลกเงินชัยพล อ่านแล้วก็โมโห ถัดมานะครับบอกว่าอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งลุงพลคำพูดลุงน่ะจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ดูคลิปหลายๆครั้งละ